ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนระดับชั้นป.6 ทุกคนนะครับ เนาะในวันนี้นะครับเราก็จะมา เริ่มเรียนเรื่องใหม่กันเนาะก็คือเป็นเรื่อง ลักษณะต่างๆของ หินนะครับเนาะหรือลักษณะของหินชนิดต่างๆนั่นเองถ้าเป็นในหนังสือนะครับก็จะตรงกับหน้าที่176นะครับเนาะหน้า176ก็คือหินในท้องถิ่นนั่นเองนะครับ นักเรียนเราเปิดหนังสือประกอบเลยนะครับ ถ้าพูดถึงหินเนี่ยนักเรียนนึกถึงอะไรนึกถึงวัตถุก้อนชนิดหนึ่งใช่ไหมที่มีลักษณะเป็นไงครับมีความแข็งใช่ไหมครับเนาะ เรามาดูกันนะครับว่าหินคืออะไรเนาะ หินนะครับคือวัสดุแข็ง ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะประกอบด้วยแร่ตั้งแต่1ชนิดขึ้นไป ถ้า ไม่มีแร่ก็ไม่ใช่หินนะครับเนาะเพราะหินเนี่ยก็คือแร่นั่นเองเนาะก็คือต้องมีแร่มากกว่า1ชนิดขึ้นไปเนาะ หินแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัว นะครับมีรูปร่างและสมบัติแตกต่างกันไปเนาะเราถึงแบ่งหินเป็นประเภทต่างๆนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับหินแต่ละประเภทเนี่ยมีรูปร่างลักษณะเฉพาะตัวตามสภาพแวดล้อมที่หินนั้นอยู่ หมายความว่าไงหมายความว่าที่ที่หินของอยู่นะครับเนาะที่ที่หินอยู่หมาย เขาจะมีสภาพแวดล้อมต่างกันเช่นริมแม่น้ำก็จะมีอะไรครับมีทั้งความชื้นใช่ไหมครับเนาะมีน้ำพัดพาใช่ไหมครับเนาะหินก็จะออกมาเป็นรูปแบบหนึ่งภูเขาไฟก็จะมีอะไรมีแมกมามีลาวาเนาะ ก็จะมีความร้อนใช่ไหมครับหินก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งเนาะหินก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกนะครับก็คือ จะมีลักษณะเฉพาะตัวเนาะตามสภาพแวดล้อมที่หินนั้นอยู่นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหินมีกี่ประเภทเนาะ หินนะครับมี3ประเภทนะหินประเภทแรกเรียกว่าหินอัคนีครับหรือ igneous rock นะครับเนาะ ต่อมาครับหินตะกอนหรือ sedimentary rock นะครับและสุดท้ายนะครับหินแปรนะครับหรือ metamorphic rock นะครับ ซึ่งหินนะครับได้แบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆเนาะโดยนักธรณีวิทยานะครับ ขอให้นักเรียนนะครับเปิดหน้าที่182ครับเนาะขอให้นักเรียนเปิดหน้า182ประกอบดูนะครับ หินตัวแรกนะครับที่เราจะเรียนก็คือหินอัคนีนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ หินอัคนีนะครับเป็นหินที่เกิดจากการแข็งตัวของหินหนืดหรือแมกมานั่นเองเนาะอันนี้จะให้ความรู้เสริมนิดนึงเนาะ <coughs> แมกมานะครับเป็นอะไรครับเป็นหินร้อนหรือหินหนืดนะครับที่อยู่ใต้ผิวโลกนั่นเองเนาะใต้เปลือกโลกนั่นเองส่วน ลาวาคือเป็น โอเคเรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับต่อมานะครับเนาะอันที่ครูบอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับเนาะว่า จะมีอยู่2อย่างเนาะก็คือมีแมกมาแล้วก็มีลาวาลาวาเนี่ยคือหินที่อะไรครับ โผล่ขึ้นมานะครับเนาะคือหินที่ เป็นหินหนืดนะครับที่โผล่ออกมาจาก ใต้ผิวโลกนะครับเนาะทางใต้เปลือกโลกจะเรียกแมกมาถ้าพ้นออกมาจากเปลือกโลกเรียกลาวานะครับ เรามาดูกันว่าหินอัคนีเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่2ประเภทนะครับเนาะถ้าเย็นตัวอย่างรวดเร็วนะครับเขาจะเรียกหินอัคนีผุนะครับเพราะงั้น เนื่องจากว่ามันเร็วเกินไปใช่ไหมมันก็ผุพังเนาะเหมือนหนูทำอะไรสักอย่างถ้าทำมันเร็วเกินไปเนาะไม่ทำให้เรียบร้อยมันก็จะพังเร็วใช่ไหมเขาเรียกหินอัคนีผุนะครับ ซึ่ง จะมีลักษณะเนื้อละเอียดนะครับ มีผลึกแร่มีขนาดเล็กเนาะ ต่อมานะครับถ้าเย็นตัวอย่างช้าๆเนาะเขาจะเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนนะครับ ก็คือ อันนี้ช้าๆใช่ไหมเขาจะได้หินอัคนีแทรกซ้อนก็คือลักษณะมีเนื้อหยาบแล้วก็ผลึกแร่มีขนาดใหญ่เนาะ ก็จะแบ่งได้ลักษณะ2ประเภทดังนี้นะครับ เรามาดูประเภทแรกกันเลยหินแกรนิตนะครับหินแกรนิตเนี่ยมีลักษณะเป็นเนื้อหยาบนะครับมีความแข็งสม่ำเสมอทนต่อการผุพังหรือสึกกร่อนนะครับ ลักษณะก็เป็นสีชมพูชมพูอย่างนี้เนาะ พบได้ที่จังหวัดจันทบุรีลำปางภูเก็ตเนาะแล้วก็จังหวัดอื่นๆอีกนะครับเนาะอันนี้ครูแค่ยกตัวอย่าง คร่าวๆนะครับ ต่อมาครับคือประโยชน์เนาะใช้ทำหินประดับเนาะ ปูพื้นผนังอาคารแบบไหนแบบนี้ง่ายเห็นไหมที่นักเรียนเห็นแบบกระเบื้องแบบนี้เห็นไหมที่ติดตามผนังอาคารเนาะ ต่อมานะครับหินแกปโบครับหินแกปโบหินแกปโบเห็นไหมลักษณะเป็นแบบนี้เนาะมีลักษณะเนื้อหยาบนะผลึกแร่ใหญ่มีสีเข้มเนาะ อันนี้นะครับก็พบได้ตามจังหวัดทางภาคเหนือเนาะและภาค อีสานนะครับ แล้วก็มีที่ระยองอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งหินแกปโบเนี่ยคล้ายๆกับหินแกรนิตคือประโยชน์คือเขาใช้ทำหินประดับอาคารเห็นไหม เขาใช้ทำตรงนี้ครับที่เมาคูชีนะครับคือตัวสีดำๆเนี่ย เห็นไหมว่าหินตอนแรกดูเหมือนไร้ราคาใช่ไหมพอเราเอามาเจียระไนเอามาปรับปรุงนิดหน่อยเป็นไงครับมูลค่าสูงขึ้นและดูแพงดูสวยด้วยใช่ไหมครับเนาะ นะครับ ต่อมาครับหินบะซอนะครับหินบะซอเนี่ยมีลักษณะเนื้อแน่นละเอียดมีรูพรุนมีสีดำเข้ม ทนต่อการสึกกร่อนเช่นกันนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับเราสามารถพบได้ตามจังหวัดจันทบุรีบุรีรัมย์ลำปางนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับ แต่ที่ครูยกตัวอย่างมาคือเป็นจังหวัดที่พบเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับ ประโยชน์เนาะก็คือใช้ในการก่อสร้างใช้ทำถนนใช่ไหมก็คือเราสามารถเอาไปทำอะไรครับเอาไปทำกำแพงได้เนาะ เราก็เอาไปทำกำแพงได้นะตรงนี้โอเคไหม เนาะทำกำแพงแล้วก็ทำ อะไรครับทำผนังอาคารได้นะครับ อ่ะหินบะซอลต์เนี่ยคือเป็นหินที่เป็นอะไรเป็นอัคนีผุเนาะเพราะว่ามีอะไรครับเนื้อแน่นละเอียดใช่ไหมครับเนาะ อ่ะต่อนะครับ หินแอดีไซต์นะครับเนาะหินแอดีไซต์ก็คือ มีอะไรมีเนื้อละเอียดเช่นกันเนาะแน่นทึบนะสีม่วงเขียวเทาแก่และสีดำแล้วแต่ลักษณะประเภทที่เจอเนาะอ่ะอันนี้นะครับ ก็คือพบได้ตามจังหวัดสระบุรีตากเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้เนาะก็คือใช้ทำครกนะครับเนาะเช่นครกอ่างศิลา ของจังหวัดชลบุรีของเราเนาะ ใช้ถนนทำทางรถไฟใช้กับการก่อสร้างนะครับอ่ะเหตุผลที่เขาต้องเอาหินประเภทเนี้ยมาลงตรงนี้เพราะว่า มันมีความ เนื้อแน่นใช่ไหมเนื้อละเอียดเนาะเขาไว้ชะลอเนาะเผื่อรถไฟตกรางนั่นเองนะครับ รถไฟจะได้แบบไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากนะครับ อ่ะแล้วประเภทสุดท้ายนะครับคือหินพัมมิสนะครับเนาะหินพัมมิสนะครับ มีลักษณะสากเปราะมีรูนมากน้ำหนักเบามักเรียกว่าหินลอยน้ำอันนี้แหละบ้านเราจะเจอเยอะใช่ไหมเราอยู่สัตหีบเราอยู่ติดทะเลใช่ไหม หนูถ้าหนูเคยไปทะเลเนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับมี นะครับมีลักษณะหินแบบนี้เยอะใช่ไหมครับเนาะเพราะงั้นจะพบได้ตามจังหวัดติดทะเลเช่นระยองชลบุรีเนาะจันทราดก็มีนะครับเพราะงั้น มันไม่ใช่แค่ระยองเนาะแต่ในหนังสือเขาระบุว่าตามจังหวัดระยองนะครับแต่ว่าที่จริงแล้ว ที่อื่นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีเนาะจังหวัดทางภาคใต้ก็มีเช่นกันนะครับ ลักษณะอุปนี้เอาทำอะไรดีนักเรียน เราก็เอาไปทำที่ขัดเท้านั่นเองเนาะวัสดุขัดถูนะครับเนาะ อันนี้ก็คือหนังกำพร้าใช่หนังกำพร้าหรือหนังที่ตายแล้วนะครับเอามาขูดออกเนาะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็น สุภาพสตรีนะผู้หญิงนะครับเอาไปขูดตรงส้นเท้านะครับเนาะ อ่ะณตรงนี้เนาะก็คือลักษณะหิน5ประเภทเนาะที่เป็นหินอัคนีนะครับก็หวังว่านักเรียนจะคงเห็นลักษณะต่างๆเนาะแล้วก็แบ่งแยกได้นะว่าหินแต่ละประเภทเนี่ยต่างกันอย่างไรเนาะ อันไหนคือหินอัคนีผุอันไหนคือหินอัคนีแทรกซ้อนก็หวังว่านักเรียนจะแบ่งแยกลักษณะได้นะครับ อ่ะการบ้านนะครับการบ้าน ก็คือจะให้นักเรียนนะครับทำ5ข้อนี้เนาะฝากการบ้านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเช่นเคยนะครับ ลงสมุดนะครับเนาะ ถ้าใครสมุดหมดแล้วนะครับและไม่มีสมุดเลยเพราะว่าติดโควิดนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำลงกระดาษรายงานหรือสมุดเล่มอื่นมาก่อนนะครับ แต่อยากให้ทำกระดาษรายงานมากกว่าเพราะว่าสามารถมาแม็กรวมกับเล่มเก่าได้นะครับ มีคะแนนเช่นเคยนะครับเนาะมีคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ขอนักเรียนทุกคนทำนะครับ สำหรับวันนี้ครับเราขึ้นต้นเรื่องหินเบื้องต้นนะก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ